นั่งก่อนนะ
นั่งเฮ็ดหยัง
นั่งสบายสบาย
ฮะ
เน็ตครับ ของผมอยู่ตลอดถ้าไลฟ์
อบไก่บ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดูอบไก่ไปให้คนงาน
อบไก่เด้อ
เออ
เมื่อเช้าถ่านเป็นเถ้ามันเลยช้า เปลี่ยนถ่านใหม่แล้ว กำลังจะให้มันติดก่อน
แล้วก็เอาอะไรครอบมัน
เอาฝานี่มาทำ ครอบปุ๊บแล้วก็
ไหนตัวไหนที่ว่ามันพอได้กิน
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปวัดแล้ว
นี่ค่ะ อบไก่ อบไก่แบบไหน
พัดลมมือถือ
เออ พัดลมมือถือ ใช่ ที่ฝุ่นไปแล้ว ไหน หนูนาเป็นไร
กินน้ำจิ้มก่อน
อ๋อ ไม่สบายไง
ฮะ พี่หนูนาไม่บายเหรอ อายาย กินน้ำจิ้มก่อน
ชิมกับอะไร ไม่มีอะไรชิม
กินเปล่าๆ นี่นะ
วิ
ให้กินเปล่าๆ ดูดิเป็นไง อ่ะ น้ำจิ้มคนไทย ได้ ปาก เป่าก่อนเด้อ ร้อนเด้อ แต่หนูว่าไม่ได้มีน้ำตาลปี๊บ หนูเอาน้ำตาลทรายใส่ สุดยอดปะ
อันนั้นมาบ่
ไอ้ตุ้มตาม ไอ้บูม
มาบ่
มันมาแล้ว
เออ เดี๋ยวไปหาบูมก่อนจักหน่อยหนึ่ง
ไปปวดมันหน่อย
ไปตรวจบ้านยูทูบเบอร์ บ้านหนูนา อันนี้ก็บ้านน้องบูม บ้านน้องบูมนะคะ อันนี้ก็บ้านโจ้ บ้านโจ้อมรินทร์ค่ะ เดี๋ยวส่องเข้าไปมีคนอยู่อยู่บ้าง
นอนอยู่
นอนกับใคร
นอนคนเดียว หนาว ไม่อยากออกไปข้างล่าง
นี่ สูบบุหรี่จังเลยเนาะ
เออ
นี่ก็บ้านคุณต้นค่ะ บ้านคุณต้นนะคะ หนาวบ่ ค่ะ
ชมวิวบ่ยาย
จ้า บ้านยูทูบเบอร์เนี่ย จ๊ะเอ๋
ว่าไงยายจำลอง
โอ้โห สวยฟรุ้งฟริ้ง นี่เจ้าของที่ค่ะ เจ้าของที่สร้างบ้านยูทูบเบอร์ให้ยูทูบเบอร์ค่ะ นี่ค่ะ เออ เงยหน้าขึ้น กลัวทำไมเนี่ย
ไม่ได้กลัว
นี่ค่ะ เจ้าของสวนยางที่สร้างบ้านให้ยูทูบเบอร์นะคะ โอ้โห เอาจบเจือเนาะเจ้านี่ก็ได้ โอ้
กระเทือนได้เฮ็ดเลย
สิได้เฮือนเจ้าตัวใด ตัวนี้บ่ เฮือนเจ้านะ เฮือนเจ้าอยู่นะ ตัวนี้บ่ เอาไปขึ้นทางนั้นซะ โอ้ ไปฮอดสุดพุ้นเนาะ ฮะ 10 หลัง รวมทั้งหมดนะ 10 หลังบ่ โอ้ นี่แหละค่ะ บ้านเจ้าของบ้าน ที่สร้างบ้านให้ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ก็ 10 หลัง
มากินส้มยาย ส้มมะขาม
อยู่กับยายจำลองพามาดูบ้านยูทูบเบอร์ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ หนาวแล้ว ยายจะออกไปผิงแดดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลมเป็น